โอ้
ว้าว
Bacteria.
จิน
ช็อต feel สุด
เต็มแล้วเต็มแล้ว
วันนี้วันหยุดนะคะ เดี๋ยวตุ๊กก็จะทำ What I Eat in a Day ให้ทุกคนดูกัน
คนชอบนะว่าชอบดู What I Eat
เมื่อเช้านี้เราก็จะทำโตติยา ดีน่ากิน แล้วเราก็แปะมาค่ะ มาหั่นเห็ดก่อน แล้วจะผัดเห็ดกินกับรับ ปึ๊บ อุ้ยมีความไหม้เล็กน้อย
ว้าว อยากมีแม่แบบตัวเอง
ใช่ ฉันอยากมีแม่แบบฉัน เดี๋ยวเราจะอุ่น baked bean ให้เขานะกินคู่กับ wrap เมื่อกี้ โอ้เสียดายอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นคะ
พี่ มันดูสิ ตอนแรกพี่จำผิดหรือเปล่ามันเป็นไข่วะเซ็งเลย
แต่ว่าเราสามารถพลิกไปใหม่ได้ใช่ไหม ของแม่ก็จะใส่ซอสพริก
ส่วนนี้น่าจะได้แล้วแหละ
อู้ได้นะ
โอ้
อายกไปให้น้องด้วย
No.
จะกินเร็วไหมเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาหั่นผักตุ๋นแกงกะหรี่เลย โดยที่วันนี้เรามีความพิเศษเลยเราจะมากินกันสเต็กเนื้อของเรานะคะ ลายสวยมาก มีคนบอกว่าเดี๋ยวนี้ไม่เห็นเรนนี่ทำอาหารเลย เขาชอบแต่งตัวมากกว่านะคะ ทำแกงกะหรี่ง่ายมากเลยนางทำได้เลย เพราะว่ามันสำเร็จรูปหมดเลยเนาะ ระหว่างนี้แม่ก็จะทำเครื่องดื่ม
พี่กาแฟมันใส่กาแฟดำแล้วว่า
กว่าจะได้กิน
กัดไปแล้วด้วย
ก็มันหิวอะเรนนี่บอกชอบแบบเผ็ดมากกว่า
ซอสอะนะ
เฮ้ย you wanna try คือของตัวเองไม่ค่อยกินนะกินของแม่ เฮ้ย
แล้วก็กิน นี่แล้วเราจะให้เรนนี่ทำให้ ขอสองแผ่นค่ะ
What? That's gonna be hard.
บน แม่ ชอบ
Do you know that ants are actually protein?
หรอใครบอกหนูอ่ะแม่เหรอ
Yes.
แม่บอกว่ามดมีโปรตีน
What? Oh yeah, I told you that. แต่อย่าเลยลูก
With Tom Holland a long time ago again. And he's like a dad to Tom.
Thank you.
Yay.
อ๋อของเรเจนชอบพับเหรอคะ
Yes.
อ๋อ
Thank you so much.
จินว่าอะไรอยู่
Hmm.
พี่แหว่งทำอันนี้ให้พี่ตุ๊กหน่อยเพราะว่าเราทำไม่เป็น
ง่ายมากนะครับสเต็กเนี่ยแต่ถ้าอร่อยเนี่ย ไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่า
มีชิ้นเดียวกินทั้งบ้าน
ไอ้สเตฟานเคยบอกว่าถ้าเนื้อพี่ดีพี่ไม่ต้องหมักดีโรยเกลือแค่เกลือพริกไทยหลายคนอาจจะงงว่าผมเทใส่นี้ทำไมเพราะจะไปดูคลิปของสเตฟานมาแล้วตอนนั้นมันเอาพริกไทยดำมาบดแล้วก็เอาเนี้ยไปปั๊มเราก็เลยต้องทำตามแล้วลอกอันเดิมมันต้องอร่อยสิวะ แล้วเขาปั๊มด้านเดียวด้วยนะ
แง่
นี่
แง่
แล้วเกลือใส่แค่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยเอาจริงทอดให้มันเกรียมแล้วค่อยไปอบ อะไรอะนาว
น้ำมันเยอะหรือเปล่า
ปล่อยมันไหม้ก่อนเดี๋ยวดูว่าไฟแรงไปวะ
พี่แหว่งอยู่นะเหตุการณ์นั้นน่ะ
พี่ยืนคุยอยู่ไม่เห็นสเตฟานทำเลย ระหว่างรอนะเดี๋ยวเราจะกินนี้ที่รสใหม่เลย เอามาลองวันนี้นี่ดัชชี่ไบโอเขาบอกว่าเพราะว่า 70% ของภูมิคุ้มกันอยู่ที่ลำไส้เติมโปรไบโอติกดีๆกินดัชชี่ไบโอทุกวันเอาใจไส้ไปกับดัชชี่ไบโอรสใหม่รสสับปะรดและฝรั่งรสใหม่แต่ยังช่วยดูแลสุขภาพลำไส้ได้เหมือนเดิมเขาบอกว่ามีโปรไบโอติกดีๆครับถ้วยกว่า 20,000 ล้านตัวโดยมี LGG ที่มีส่วนช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันและก็มี B lactis ช่วยปรับสมดุลลำไส้ทำให้การขับถ่ายดีขึ้นไม่มีแลคโตสแถมอร่อยสดชื่นไปกับ2ผลไม้เพิ่มประโยชน์สับปะรดเนี่ยจะเป็นตัวช่วยเรื่องการย่อยอาหารและก็มีชิ้นฝรั่งนะครับที่มีวิตามินและใยอาหารในนี้อ่ะกลับด้านก่อน ตรงนี้เกรียมไปนิดนึง เรียบร้อย ไม่ครับคลิปนี้ต้องพยายามไม่ให้เติร์ดมันเห็นมันชอบบูลลี่พี่พี่เหว่งทำอะไรมันไม่ค่อยเป็นหรอกจริงมัน
ดำปิดเลยนาวดูดิ
เห็นแล้ว
ทุกมันใช่เลยแบบนี้แหละ แต่ของสเตฟานมันราดน้ำเกรวี่ก็เลยกลบความไหม้ของมัน
เดี๋ยวเราหน้าราดน้ำแกงกะหรี่ก็พอไหม
ตุ๊กบอกว่าตุ๊กจะเอาเนื้อไปราดน้ำแกงกะหรี่ถามจริงจะอร่อยเหรอ โหดำปีเลยเว้ยใครเอาถ่านมาวางบนกระทะอ่ะดูน่ากิน
ขอดูอีกด้านได้ป่ะขอดูอีกด้านได้ป่ะ
อีกด้านคือพริกไทยดำครับพริกไทยดำ
มันไม่ได้ดีกว่าด้านนี้
ตุ๊กวาง
มันแย่พอกันอะ
ตุ๊กวางไปเฮ้ยแต่หอมมากนะ
No. No, if it has blood, it has a bacteria.
อุ้ยหอมมาก
อะไรนะ
You can't eat it.
จินบอกว่าถ้ามันมีเลือดมันมีแบคทีเรียอยู่
พอจะลองหั่นแล้วนะ
น่า โอ้
โอ้ไม่น่ากินเลยว่ะ
ทุกพูดทำไม
เดี๋ยว
You shouldn't be eating this.
พูดอย่างเงี้ยเฮ้ยใช่เลยนี่ดู
แหวก ว้า
ว้า
Bacteria.
จิน
ช็อต feel สุด
ดู
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนขอถ่ายหน่อยดิ
เฮ้ยน่ากินจริงว่ะ
เฮ้ยมันน่ากินมาก โคตรอร่อยมันอร่อยมากอ่ะมันไม่ต้องหมักจริงด้วยเนื้อเนี้ย
จริงเหรอไหนดูดิ
ต้องลองอ่ะต้องลองชิม
อร่อยมากจินกินหน่อยลองชิมหน่อยจริง
เฮ้ยอร่อยมากจริงลูก
จริงลูกลอง เอาเข้าปากตัวเองเฉย
เฮ้ยอร่อยมากอะลูก
ลูกลองแล้วเข้าปากตัวเองได้ไงวะ
จินมาลองถ้าแม่อร่อยพ่อไม่ให้กินหรอก อ่ะลองเคี้ยวดู นี่ไม่เอาเหรอลูก
ชิมก่อน
มันหยุยหยุยแล้วเปล่า
ไม่หยืยลูก
ไม่หยุย
มันเหมือนหมูสามชั้นหรือเปล่า
ไม่เหมือน
เอาแค่นี้พอ
เอาแบบ
Good enough.
อร่อยไหมหรือธรรมดา
คิดก่อน
คิดก่อน
ธรรมดา
เออดีแล้วลูกพอจะได้กิน
ฮึ
หนักมากโอ้ย
ว้าว
ยอด
อะไรสุดยอดเลยนะ
แกงกะหรี่ก็อร่อย
No.
พอเช็คแล้ว เข้าวันที่6ฝีมือแม่เป็นไง
เยี่ยมไหม
เยี่ยมไหม
หน้าตาแบบ
Daddy makes it look so good.
ว้าว พริบตาเดียวพี่ตุ๊กดูดิ
เป็นยกก่อน
Yogurt.
อร่อยไหมลูกอันนี้อร่อยไหมครับ
Yogurt.
อุ้ยหอม
Wow.
ลูก
Beautiful yogurt.
กินข้าวไปลูก มันมีชิ้นเนื้ออยู่ อันนี้คือ สั่ง Delivery จากร้านปิ้งย่างเกาหลีนั่งไปลูกนั่งไป
อันนี้เป็นผักเคียงนะคะก็จะมีพริกมีหอมใหญ่โอ้เราชอบผักอันนี้มากเลยอะ
งาเหรอคะไม่ใช่ใบเหลียงนะ
ใบเหลียง ใบงา
อะไรใบงา
งา
หมักซอส
นี่เป็นหมัก
อ่ะเอานี้ลองดิ ฝั่งเผ็ดก็คือฝั่ง นี้
Mommy, are these too small?
น่า
มันฝั่งเดียวกับฝั่งนี้
อันนี้ปั้นอย่างขมักเขม้น
อุ้ย แล้วเดี๋ยวจิมก็จะต้มดู
So
ของแข็งสุด ไว้เต็มแล้วเต็มแล้ว
จริง
เราต้มเผื่อทุกคน เอาเดี๋ยวนี้เอาชามไหมพ่อ
ทำไมอยู่ทุกคนเงียบวะ
อ่ะ ชามไหมพ่อ
ตลก
รอคิวอยู่รอคิว นี่กินแบบพ่อนี่
นี่ต้องอย่างนี้
Water.
นี่ไง
So I'm right. Yum, yum, yum.
Stop making me feel bad.
เฮ้ยอันนี้ได้แล้วนะ ไม่แล้วกัน
Actually, I want some burrito.
อ่ะอันนี้ของตุ๊ก
ม้วนเป็นไอ้นี่
หมดมันหมากเลย
Taco.
เอาหมาก
Whoa.
เส้นมาม่าโคตรอร่อย
Hey, big piece.
จัดจ้านมาก
เผ็ดเหรอ
เค็ม
เนี่ย
กินข้าวดีกว่า
ในนี้ไม่อยากเอาอันใหญ่
กินข้าวก่อน
เลือกเองลองหกลูกลองหก
ฮะ ทีนี้จะกินข้าวคลุกกิมจิเหรอ มันเผ็ดนะ พ่อเหว่งดู ลูก
Hey, Rainy, no!
เฮ้ยทำได้เหรอกินได้เหรอปล่อยเขาปล่อยเขาเขาอยากลองเขาอยากลองปล่อยเขา
จริงเหรอกินได้เหรอ ขอ เอาไปสิ
เนาะ
หมดแล้ว
หมดแล้วเคลียร์เลย
Now can I have another fork?
ได้ได้อร่อยไหมจิน
กิน
กิน เขาเดี๋ยวนี้เขาชอบกินเกาหลีเขาบอกเขาชอบกินเกาหลีมากกว่าญี่ปุ่นปะ
จริงป่ะ ทำไมอ่ะ
One, it's spicy. Two, has a lot of noodles. And three, there's a lot of soup.
อืม
แล้วญี่ปุ่นไม่มีเหรอ
ญี่ปุ่นก็มีทุกอย่าง
ที่หนูบอกอ่ะ
Well, it's
เกี่ยวกับเทสเหรอ
yes.
ตอบไม่ถูกเลย
Like yellow rice?
เนี่ยคือกระทะดำมากเลย
Is it like yellow rice?
ใคร มีเทคนิคบอกไหม
เพราะว่าพ่อไม่เคยใช้
กระทะใหม่
พูดจริงป่ะเนี่ย
มันต้องดำก่อนใช่ไหมจิน
ใครตอบใครมีความรู้จริง
มันก็จะฝืดแล้วตอนที่เราล้างมันก็จะไม่ฝืดแล้วมันก็ไม่หมัก
จินบอก จริงหรือเปล่าเนี่ย หนูมั่วป่ะเนี่ยถ้ามั่วบอกพ่อหน่อยนะ
กินมั่ว
อ้าวโถ หลังจากกินมื้อนี้เสร็จปุ๊บนะครับใครอยากลองก็ไปลองควันเยอะหน่อยที่บ้านแต่ถ้าเกิดว่าสิ่งที่ควันไม่เยอะแล้วก็ดีต่อสุขภาพอย่างที่เราทำให้ดูแล้วก็คือโยเกิร์ตดัชชี่ไบโอรสสับปะรดและฝรั่งรสใหม่แต่ช่วยดูแลสุขภาพลำไส้ได้เหมือนเดิมมีจำหน่ายนะครับที่เซเว่นและสาวดัชมิลล์ดีไลท์ทั่วประเทศก็ไปลองหาซื้อหาลองกันได้อร่อยนะครับส่วนคลิปหน้าตุ๊กเขาจะชวนกินอะไรทั้งวันก็เดี๋ยวไปว่าอะไรอีกทีนึง
คือเราควรไปกินข้างนอกนะเพราะว่า
เกลียดล้าง
เครื่องกรองอากาศทำงานหนักมาก <laughs> ตอนเนี้ยเดี๋ยวคราวหน้าเราอาจจะไปลองกินอาหารอินเดียกัน